ราชันมังกร ราชบุรี มิตรผล เอฟซี ตัวแทน 1 ใน 4 สโมสรจากศึกไทยลีกสร้างความฮือฮาด้วยการใส่ชื่อของ โตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์ นักร้องและนักแสดงหนุ่มชื่อดังวัย 34 ปีอยู่ในทีมชุดเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย รายการ เอเอฟซี แชมเปี้ยนส์ลีก ฤดูกาล 2021 สำหรับราชบุรี มิตรผล เอฟซี อยู่กลุ่ม G ร่วมกับยอดทีมจาก 3 ประเทศประกอบด้วยโปฮังสตีลเลอร์ เกาหลีใต้ นาโกย่าแกรมปัสเอท ญี่ปุ่น และยะโฮดารุนตะซิม มาเลเซีย โดยจะแข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน หัวหมากมีโปรแกรมการแข่งขันดังนี้